ปีกไก่ยัดแหนมชุบแป้งทอดไม่รู้ว่ามีใครเคยกินบ้างหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำนะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะใช้ปีกไก่ตรงกลางนะ เราจะมาเลาะเอากระดูกข้างในออกก่อนนะ เราจะทำไปเหมือนในคลิปเลยนะ ค่อยๆเลาะออกไปแบบนี้เลยค่ะ เราจะเลาะเอากระดูกของเราออกให้หมดเลยนะเอาออกทุกชิ้นเลยค่ะ ค่อยๆเอาออกแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเลาะกระดูกออกให้หมดแล้วนะ ไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วทีนี้เขาจะมีเนื้อไก่ที่ติดอยู่ข้างในค่ะ เราจะใช้มีดหรือกรรไกรก็ได้ค่ะ ตัดเขาออกมา อย่าตัดให้โดนหนังไก่นะ เดี๋ยวหนังไก่ของเราตอนเราไปทอดจะไม่สวยนะคะ แล้วค่อยๆเลาะออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราเลาะออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังไก่นะ เป็นปีกไก่ที่เป็นหนังส่วนของหนังที่เราเลาะเนื้อข้างในออกมาแล้ว หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเนื้อไก่ออกมานิดนึงได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไก่ที่เราเลาะออกมาไปสับให้ละเอียดเลยนะ เอาไปสับเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราสับไก่จนละเอียดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันค่ะ เราจะปรุงรสชาติเหมือนแหนมเป๊ะเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ผงชูรสค่ะ เกลือ แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราจะคนให้เข้ากันเลย คนไปแบบนี้ค่ะ ทุกคนเราลืมค่ะ เราลืมใส่พริกไทย เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยด้วยหน่อยนึงนะ เขาจะได้หอมๆค่ะ หลังจากที่ใส่พริกไทยเสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะคนไปแบบนี้จนกว่าจะได้กลิ่นของกระเทียมขึ้นมานะ หลังจากที่ได้กลิ่นของกระเทียมขึ้นมาแสดงว่า เขาใช้ได้แล้วนะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะเอาเขาไปยัดในปีกไก่ที่เราเตรียมไว้นะ เราจะยัดเข้าไปข้างในแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ตามคลิปเลยนะ ยัดเข้าไปให้แน่นเลยค่ะ หลังจากที่เรายัดเสร็จแล้วเราจะเอาไม้จิ้มฟันนะ มาปิดเขานะแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนในคลิปเลย กัดเขาไว้นะ เวลาที่จะไปทอดไส้ของเราจะได้ไม่แตกนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนหมดเลยนะ หลังจากที่ทำจนหมดแล้วหน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งทอดกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีนะ ใส่ผงปรุงรส ใส่พริกไทยค่ะ ใส่น้ำ น้ำจะเป็นน้ำเย็นจัดนะ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเย็นจัดจะทำให้แป้งของเราเขาเบาแล้วก็กรอบมากๆเลยค่ะ น้ำเราจะทยอยใส่แล้วก็นวดไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆคนไปแบบนี้ค่ะ ค่อยใส่น้ำแล้วก็ค่อยๆคนแป้งไปแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าจะได้เนื้อประมาณนี้เห็นไหม แบบนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ แล้วเราจะเอาปีกไก่ที่เรายัดไส้เมื่อกี้นะคะ เอามาใส่ในแป้งของเราเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วไปทอดกันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟเบาแต่น้ำมันต้องร้อนนะ เอาไก่ลงไปทอดแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆเอาลงไปแบบนี้เลยนะ เราก็จะเอาลงไปให้หมดเลยค่ะ ได้หนึ่งกระทะเต็มพอดีเลยวันนี้เนาะ หลังจากที่เราเอาลงไปทอดเสร็จแล้วอย่าลืมกลับด้านด้วยนะ ค่อยๆทำไปเหมือนอยู่ในคลิปเลยนะคะ แป้งสูตรนี้บอกเลยค่ะว่ากรอบมากๆเลยค่ะ เราก็จะกลับด้านแบบนี้นะ หลังจากที่กลับด้านแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะทอดเข้าไปจนกว่าเขาจะเหลืองจนกว่าเขาจะน่าทานเลยนะ ความเหลืองของเขาประมาณนี้ค่ะ จนกว่าไก่ของเราจะสุกด้วยนะ หลังจากที่เขาสุกแล้วเราจะเร่งไฟให้แรง เพื่อที่จะไล่น้ำมันออกจากไก่นะ และหลังจากนั้นเราก็จะตักไก่ขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ หลังจากที่สะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปจัดจานกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟนะ เราต้องเอาไม้จิ้มฟันออกด้วยนะทุกคน เอาออกแบบนี้เลยค่ะ ออกให้หมดเลยนะ เราลืมบอกว่ามันจะมีกระดูกไก่ที่เหลือจากการเลาะออกใช่ไหม เราอย่าเอาไปทิ้งนะ เราจะเอาไปชุบแป้งที่เหลือจากการทอดปีกไก่นะ แล้วเราก็จะเอาไปทอดให้เขากรอบแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาเขาออกมาก็จะเป็นแบบนี้เป็นไงคะ น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ